การบันทึกระดับของโต๊ะที่ใช้ประจำและการรีเซ็ต โต๊ะ Gen สาม จะสามารถตั้งค่าความจำได้ สาม ระดับ อันดับแรก ให้เราปรับระดับไปยังระดับของโต๊ะที่เราต้องการ ต่อมาคือให้กดปุ่ม M และกดตัวเลขที่เราต้องการ เช่นเลขหนึ่ง เพื่อเซฟระดับนี้เอาไว้ที่เลขหนึ่ง ทำแบบนี้จนครบทั้งสามระดับที่เราใช้ประจำ จากนั้นเมื่อเรากดเลขหนึ่ง สอง หรือสาม โต๊ะจะถูกปรับไปตามระดับที่เราตั้งไว้ สำหรับการรีเซ็ต สามารถทำได้โดยการตั้งค่าตามวิธีเดิมทับลงไปอีกครั้งค่ะ การแก้ไขหน้าจอ Error ขึ้นรหัส เอ เอส อาร์ หากหน้าจอขึ้นรหัส เอ เอส อาร์ จะทำให้ไม่สามารถกดปุ่มใดๆได้ วิธีการแก้ไขก็คือให้กดปุ่มเครื่องหมายลบค้างไว้จนโต๊ะปรับระดับถึงด้านล่างสุด และกดค้างไว้จนกว่าโต๊ะจะขยับขึ้นเล็กน้อย จะเห็นว่าจากรหัส เอ เอส อาร์ เปลี่ยนเป็นตัวเลขแล้ว สามารถปรับระดับของโต๊ะได้ตามเดิม